ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมช่องเบลล์ลายไทยครับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับผมติดต่อช่องทางนี้นะครับ ศูนย์หกสองครับห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับผม ธนาคารออมสินครับพี่ๆท่านใดไม่สะดวกแอดไลน์นะครับ สามารถโทรหาผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแล้วผมจะเป็นคนรับสายเองนะครับผม ครับ ต้องบอกก่อนว่าจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ เหมือนผมนี่ครับ อันนี้เป็น ผมถูกนะครับสองใบเลยนะพี่ต้องบอกพี่ๆ เอฟ ซี ก่อนว่า เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าหกห้าหนึ่งเนี่ยไม่ออกมาแล้วนะครับ สิบกว่าปีนะพี่ผมสอบถามคุณพ่อผมว่ากี่ปีแล้วที่เขาตามมานะครับ แล้วก็ยังไม่ออกนะครับออกแต่ห้าหนึ่งนะผมถูกสองใบนะครับ สิบเจ็ดปีแล้วพี่หกห้าหนึ่งไม่เคยออกมาสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมีสักวันนะครับพี่ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความโชคดีนะครับ ครับผมแล้วก็มีพี่ เอฟ ซี ครับ ให้ผมส่งตัวเลขไปให้นะไม่แน่ใจว่าพี่ เอฟ ซี ถูกเปล่านะครับถ้าตัดเล่นก็อาจจะถูกนะครับผม ซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยอาจจะถูกนะ ครับเดี๋ยวรายการแรกนะผมให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมเลยนะครับ รายการแรกผม นำเสนอเป็นอะไรดีนะ เอาเป็นพระกุสุโขทัยแล้วกันเนาะสององค์เลยเนาะสามองค์เนาะ นี่นะครับวันนี้ผม ต้องบอกก่อนว่าถูกลอตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ และถูกตัวตัดเล่นด้วยนะครับต้องบอกก่อนนะครับ จาก อี พี ที่แล้ว เก่าๆนะตอนที่ผมเอาแหวนว่าขวัญรุ่นเก้าเจ็ดมาลงนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี ถูกหวยหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมก็ ไม่ไม่ไม่ได้เล่นนะครับงวดที่แล้วนะแต่แต่รู้เลยว่าผมบอกตัวเลขลงไปในคลิปนะครับ นี่ครับรายการนี้นี่ผมเปิดไว้ที่สามร้อยบาทครับพี่ จากปกติเนี่ยผมจะเปิดประมาณสี่ร้อยเลยนะพระสุโขทัยพระอ่ากำแพงอะไรพวกนี้เก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมเลทลงมาเลยนะครับสามร้อยบาทนะพี่ เป็นพระลีลานะครับ เอ้ยเป็นพระเขาเรียกพระอะไรนะ พระกีบบัวนะครับ น่าจะกุเดียวกับพระลีลานะครับน่าจะเป็นพระกำแพงเพชรนะครับผม เป็นของเก่าของเดิมเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับ นี่นะครับผม ราคานี้เบาเลยครับพี่ รายการต่อไปนะเป็นกุสุโขทัยนะครับ เนื้อนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมแกะออกมาจากกุเลยนะครับพระพวกนี้นะครับ เจ้าของเก็บดีมากนะครับสามร้อยบาทนะพี่เป็นนางเขาเรียกนางสุโขทัยนะนางตะแกรง นางอะไรมีตะแกรงอยู่ข้างล่างนะผมเรียกนางตะแกรงก็แล้วกันนะครับ พระกุสุโขทัยนะครับเก่าๆทั้งนั้นเลยพี่ พระผมนี่ต้องบอกก่อนว่าของเก่าๆเลยนะครับ ไม่เก่าผมไม่นำมาไลฟ์นะครับต้องบอกก่อนนะ ช่องผมนี่เป็นช่องพระเก่านะครับสามร้อยเท่ากันนะพี่เป็นสภาพใช้เลยนะ พระยืนลีลาสองข้างนะครับดูนะ นี่นะครับ เนื้อนี่ปึกเลยครับพี่ เก่าเอาเรื่องเลยครับผม เนี่ยพี่ดูนะ เดี๋ยวถ้าผม วันไหนผมสะดวกนะผมจะ จะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์ที่ผมเคยไป ไปเหมามานะผมเหมาเคยเหมาพิพิธภัณฑ์ด้วยนะต้องบอกก่อนนะครับต้องเรียนอย่างนี้เลยนะครับ ที่เขาเลิกทำแล้วนะเป็น เป็นพิพิธพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวนะเขาเก็บสะสมไว้เอาไว้ชมหากับ กับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น เนี่ยเหรียญนี้เป็นหลวงหลวงปู่ทวดนะผมต้องบอกก่อนนะครับ เหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทครับพี่หลวงปู่ทวดนะครับ เปิดเบาเลยครับผม หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นของเก่าของดีนะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยบาทราคานี้เบาเลยพี่ ผมเปิดราคาแบบจับต้องได้นะครับ ต้องบอกพี่พี่ เอฟ ซี ก่อนเลยว่าเป็นของเก่าจริงๆนะครับ นี่นะครับ กล้องผมอาจจะไม่ชัดนะพี่แต่ว่าพอดูได้เนาะพี่เนาะนิดๆหน่อยๆนะครับ มืออาจจะไม่นิ่งบ้างเพราะว่า ผมวางพระสูงนะไม่ได้วางกับพื้นนะผมต้องบอกก่อนว่าผมวางพระเนี่ยวางกับโต๊ะเลยนะครับ นี่นะครับ เบาเลยครับรายการนี้นะพี่ห้าร้อยบาทครับผม รายการต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมมา เป็นที่อันนี้นะเป็นหยกนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นหยกโบราณเลยนะครับ หยกเก่าโบราณนะครับ นี่ครับ ผมนี่อยากจะส่องให้ดูแบบใกล้ๆเลยนะพี่ นี่คือหยกแท้เลยนะครับ น้ำหยกนี่ค่อนข้างดีนะถ้าคนเล่นหยกเป็นนี่รู้อยู่แล้วนะครับ เป็น ไม่ใช่แตกนะพี่เขาเป็นลายหยกลายหินเขาอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหยกพม่าหรือว่า หยกจีนนะครับแต่จะเป็นหยกพม่าหรือหยกจีนเนี่ย ผมบอกไว้แล้วว่าเป็นของเป็นของดีแน่นอนนะครับ ผมให้ดูเนื้อเลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ พี่พี เอฟ ซี ดูเป็นนะครับมารับไปนะครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ เป็นหยกวงใหญ่เลยนะครับนี่ครับใส่นิ้วใส่ข้อมือนะครับของผู้หญิงได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าผมฉายไฟนะผมบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากเลยนะครับ แล้ว ของดีเลยครับผม หาไม่ได้เลยนะพี่อย่างนี้ไม่มีนะครับ นานๆจะมาลงครับเป็นวงที่สองในร้อย อี พี นะครับ ห้าร้อยบาทครับพี่หยกแท้นะครับ ครับรายการต่อไปนะเป็นมีดโบราณนะพี่ นี่ครับเป็นมีดโบราณนะครับ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ ต้องบอกก่อนว่าเป็นมีดเก่าโบราณนะครับ แล้วมีลงทองไว้อย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มีดอันนี้ใช้ในการใดนะครับ ไม่ทราบได้นะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นมีดเก่าแน่นอนครับเปลี่ยนด้ามนะครับนี่น่าจะทำเองด้วยนะด้ามอันนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามีดเขาทำไมต้องทำด้ามแบบนี้นะครับ เนี่ยหรือว่ามันพังมันชำรุดอันนี้เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ แล้วนี่มีรอยฝนเหมือนไปปอกมะม่วงกินนะครับ รายการนี้เป็นมีดเก่าเดิมๆแล้วมีอักขระด้วยนะ โอ้อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเงินด้วยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเป็นมีดหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าออกรุ่นไหนนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยว่า มีความเก่าแน่นอนนะครับ เป็นมีดหน้าเกี้ยวนะครับ หน้าเกี้ยวหลวงพ่อเงินนะพี่พี่ เอฟ ซี รู้มารับไปนะครับ เนื้อโลหะอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเก่าแน่นอนนะครับ นี่เขาน่าจะไป เผลอใช้ปอกมะม่วงปอกแตงกวานะพี่ หรือใช้ในการใดไม่ทราบได้นะครับ สวยเลยนะพี่ สองเล่มนี้นะพี่อ่าเล่มนี้ผมเปิดไปที่สี่ร้อยบาทเนาะแต่เล่มนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชอบมารับไปนะครับ แล้วผมต้องขอขอบคุณนะครับพูดถึงมีดนะครับต้องขอขอบคุณ อ่า ท่านขุนนะครับได้ปิดมีดผมไปนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ แล้วได้ส่งทุเรียนมาให้ผมนะครับ จะส่งมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ เมื่อวานอ่าเมื่อวานนี้นะครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นจำปีเก่านะครับ อันนี้เป็นของเก่าของเดิมนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นของดีครับ นี่นะครับลงรักนะครับ เชือกเนี่ยเก่าเลยครับ อย่างนี้เป็นด้ายดิบนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าของเก่าเลยครับ ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ อายุอานามเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีหนึ่งกว่าอยู่แล้วนะครับอาจจะเลยนั้นนะครับ รายการต่อไปนะครับผม มาชมเป็นสมเด็จบ้างนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จนะครับ ต้องบอกก่อนว่าท่านขุน ครับสมเด็จรายการนี้นะผมต้องบอกก่อนว่า เป็นของเก่านะครับและเป็นของแปลกด้วยนะ นี่นะครับ มีเม็ดสีฟ้าด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นลูกปัดทวาหรือเปล่านะครับติดอยู่นะครับ สีนี่เหมือนลูกปัดทวารวดีที่ผมเคยลงเลยนะ งงจัดเลยนะพี่มีมีมาอย่างนี้ด้วยนะ หรืออาจจะเป็นเปลือกหอยทะเลนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าพระเนี่ยค่อนข้างถูกพิมพ์เลยนะพี่ นี่นะครับ แล้วเป็นของเก่าของเดิมของดีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตนี่เป็นสุดยอดเกจิจริงๆนะครับ หลังจากกรุงศรีอยุธยานะครับแตกมาประมาณยี่สิบปีนะพี่ สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็ กำเนิดนะครับต้องบอกก่อนว่า เป็นสุดยอดเกจินะครับ แล้วก็ เป็น เป็นพระที่มีฌานสมาบัติมากนะครับ แล้วก็ มีเมตตามากด้วยนะครับพูดเพราะนะครับจะจ๋านะครับต้องบอกก่อนนะคนสมัยก่อนเนี่ยแม้กระทั่งคุณปู่ผมนะ คุณปู่ผมที่ผมเกิดไม่ทันห้าปีเนี่ยนะครับปู่ผมนี่เป็นเป็นหมอนะครับหมอแผนไทยนะ มีใบประกอบโรคศิลป์นะครับสมัยก่อนนี่ มีทีวีดูมีจักรยานปั่นนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ปู่คุณปู่ผมนะ ปู่เล็กปู่ใหญ่นะครับปู่เล็กผมนี่ ถ้าปู่ใหญ่ผมนี่เป็นนายอำเภอเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาพูดไพเราะพูดเพราะนะครับคุณปู่ผมนี่ พูดหยาบสุดเลยนะแบบอย่างหยาบหยาบสุดเลยนะ เอ๊เอ็งหย่าสินะครับคือหยาบสุดเลยนะ คุณปู่ผมนี่เขาจะถือของมากนะครับ แล้วก็ไม้กวาดเนี่ยเขาไม่เรียกไม้กวาดนะเขาเรียกคุณปัดนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาถือของนะครับต้องบอกก่อนนะไม่พูดคำหยาบ แล้วก็ไม่ด่า ไม่ด่าพ่อแม่ใครนะครับ เขาถือของนะครับคุณปู่ผมนี่สักหมวกเหล็กเลยนะ รายการนี้ต้องบอกก่อนว่าสมเด็จโตเนี่ยเก่ามากๆเลยนะพี่ มีอายุเลยนะครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับผม เปิดแบบให้ พี่ พี เอฟ ซี ได้นำไปบูชานะครับ ใครเข้ามานะชมแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าช่องนี้มีของดีแน่นอนนะครับ มวลสารเพียบเลยนะครับเก่าเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับเก่าเลยครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญบ้างนะพี่ นี่นะครับ นครสวรรค์นะครับ ในงานผูกผ้าที่ลึกผูกผ้าราชสีมานะครับ วัดทับชุมพลนะเหรียญนี้เป็นเหรียญวัดทับชุมพลนะครับ เป็นปีสอง สองแปดนะเหรียญนี้ผมขอที่สองร้อยบาทนะพี่ เป็นเหรียญปีใหม่ๆเนาะสองแปดนะแต่ผมยังไม่เกิดนะต้องบอกก่อนนะ รายการนี้เป็นขุนแผนเก่าๆนะพี่ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับผม นี่นะครับ เลี่ยมเดิมเก่าๆเลยครับผม พี่ๆท่านใดดูไม่จุใจเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชมได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ครับเข้ามาดูช่องเบลลายไทยนะครับ บทเพลงที่ผมเปิดเนี่ยเป็นเพลง เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับ ผมฟังแล้วรู้สึกแบบ เรามีความสงบขึ้นนะครับ ฟังแล้วรู้สึกดีนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามีคนฟังเป็นจำนวนมากนะครับแล้วมีโฆษณาเยอะมากๆเลยนะครับ ล้านวิวนะครับ สิบสองล้านวิวนะเพลงพวกนี้นะ แสดงว่ามีคนนับถือศาสนาเรานี่เยอะเลยนะครับ ทั้งต่างชาติทั้ง ทั้งเมืองไทยนะครับ เก่าเลยพี่ สี่ร้อย บาทเบาเลยครับผม รายการต่อไปนะขุนแผนต่อเนื่องมาเลยนะครับ เป็นกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ รายการนี้สุดสวยแล้วครับ ตั้งแต่ผมได้มานะครับ เป็นหนึ่งเดียวเลยที่สวยที่สุดนะครับ น้ำเคลือบเนี่ยแล้วฟาซิลเนี่ยเต็มเลยนะพี่ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อย บาทครับผม นี่ครับ เป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ โอ้พี่ดูเนื้อนะ ปึกเลยนะครับ เนื้อเป็นหลวงพ่อโตเลยนะครับ นี่นะครับ มานี่เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อโต บางกะทิงเลยนะครับ เนื้อ โอ้โห เก่าจริงๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ รายการนี้ผมเปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทถือว่าเบาเลยครับพี่ แล้วพระค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ รายการนี้นะ นี่นะครับ ให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมใกล้ๆนะครับ ผมชอบให้ดูแบบ ฟอสซิลด้านในด้วยนะครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะพี่ แก่งมากเลยนะครับ เนื้อนะครับ รายการต่อไปนะเป็น นกเขาน้อยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า น่ารักจริงๆนะครับ เนี่ยเป็นไม้ตาลนะ อันนี้เป็นไม้ตาลเก่าๆนะ ผมไม่ทราบเกจินะครับ เป็นไม้ตาลด้วยนะครับ ของดีครับ รายการนี้ผมขอที่ สองร้อย บาทครับพี่ เป็น เป็น เป็นปอนะครับ ผมเรียกว่าปอนะครับ ประหลัดนะ ประหลัดขิกนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า เป็นของเก่านะครับ เนื้อมันมากนะครับ เป็นไม้ตาลเดิม สองร้อย บาทพี่เบาเลยครับ พร้อมจัดส่งด้วยนะครับ ไม่มีบริการจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยครับพี่ จาก อี พี ที่แล้วนะ ผม เล่าเรื่อง ที่ผมไปขุดสมบัตินะครับ มีพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่า โอ้โห เจอจริงๆเหรอครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเจอจริงเลยนะพี่ ผมนี่เจอของจริงเลยครับ แล้วผมมีความเชื่อมากนะว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์นี่มีจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเวลาผมพูดเรื่องนี้แล้วจะมีสิ่งแปลกๆนะครับ เหมือน เหมือนไม่อยากให้ผมพูดเท่าไหร่นะครับ ผม ผมก็เชื่อเหมือนกันนะ แต่ว่า มีพี่ๆ เอฟ ซี ขอมาเดี๋ยวผมเล่าได้ครับ เป็นเรื่องสนุกๆกันแล้วกันนะครับ ที่ผมไปเดินเครื่องนะ นี่นะครับ รายการนี้ผมขอที่ สามร้อย บาทครับพี่ เป็นพระเนื้อเก่าเลยนะ ผมยัง เลี่ยมเก่าเดิมด้วยนะ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่า เนื้ออะไรนะ เป็นเนื้อชินหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี่ส่องนานแล้วนะองค์นี้นะ เปิดแบ่งเลยครับพี่ พระใช้ด้วยนะ รายการต่อไปนะพี่ รายการต่อไปเป็นของดีนะครับ นี่นะครับ กำแพงเพชรนะพี่เนื้อเก่าๆเลยครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะ อยู่ในกรอบนะผมไม่ได้แกะออกมานะ ไม่ดีเขาไม่น่าจะเลี่ยมไว้นะครับ รายการต่อไปนะพี่ เป็น สี่ร้อยบาทนะครับอันนี้อยู่ในกรอบนะครับเลี่ยมเดิมนะครับต้องบอกก่อนว่าองค์นี้เป็นองค์ที่สามองค์ที่สี่ใน ใน อี พี นะครับ นี่นะครับเหมือนกล้องผมนี่รีเพย์เลยนะครับ รายการนี้เป็นของเก่าของเดิมจริงๆนะครับ สี่ร้อยบาทครับพี่ เดี๋ยวหลวงพ่อเงินก็มีนะครับ นี่นะครับหลายองค์นะหลวงพ่อเงินผมนำมาวันนี้สี่ห้าองค์นะครับ รายการแรกหลวงพ่อเงินนะผมให้ชมเลยนะพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาเก่าๆเลยครับผม นี่ครับ พี่ดูเนื้อนะ ผมพยายามซูมให้พี่ เอฟ ซี ดูใกล้ๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อเก่าๆเลยครับรายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เนื้อในความเก่านี่หายห่วงเลยครับ เรื่องความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเก่าแน่นอนนะครับ และเป็นพระที่สวยคมด้วยนะองค์นี้นะ ด้านข้างตะเข็บชัดเจนเลยนะครับ พระไม่ค่อยได้แต่งอะไรครับเขาเรียกว่าหล่อโบราณเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยผมต้องการให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูใกล้ๆนะครับเลย เลยต้องซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่ ต้องบอกก่อนว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยผม มีหลายองค์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใครๆก็เก็บนะครับไม่ใช่เฉพาะผมนะพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านก็คงจะมีหลายองค์เหมือนผมนะครับ หลวงพ่อเงินเนี่ยผมบอกเก็บได้เก็บไปก่อนนะพี่ เก็บไว้วันนี้วันหน้าไม่เสียนะครับต้องบอกก่อนนะครับเป็นของดีด้วยนะครับ ครับ รายการต่อไปนะพี่เป็นหลวงปู่ศุขนะผมแกะรอเลยนะจริงองค์นี้อยู่ที่กรอบนะพี่ กรอบในเก่าเดิมเลยนะ ผมแกะรอไว้เลยนะครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ศุขเก่าๆนะพี่หล่อโบราณนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับรายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับพี่ ไม่มีความคมเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระใช้นะครับ ปู่ศุขสภาพใช้นะครับดูนะครับ เนื้อเหลือแค่นี้นี่ดีนักหนานะครับต้องบอกก่อนนะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทนะพี่พร้อมกรอบเลยนะ มีคนชอบฟังนะครับเรื่องเล่าขุดกุสมบัตินะ ผมนี่ประสบการณ์ผมเดินนี่ก็โอ้โหพี่เอ๋ย เป็นคนชอบเรื่องอย่างนี้อยู่ด้วยอยู่แล้วด้วยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากผ่อนคลายพี่พี่ซื้อเครื่องเลยเดินเล่นได้ครับตามแม่นงแม่น้ำนะ ผ่อนคลายครับพี่เป็นการออกกำลังกายด้วยนะ รายการนี้เป็นของหลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะเป็นพิมพ์ปางป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อเงินเสกนะครับสองสี่หกกว่านะครับ รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ อันนี้คุณตาอย่างห่วงเลยนะครับ แต่ผม ติดมาได้นะครับต้องบอกก่อนว่า ผมนี่คุยกับคุณตาได้นะครับ ห้าร้อยบาทครับพี่เลยมาเปิดให้เบาๆเลยครับ รายการต่อไปนี่เป็นเหรียญ ประสบการณ์ผมเนี่ยไปเดินนะพี่ ผมจะเล่าให้ฟังนะพี่อ่า ผมไปเดินกับเพื่อน สามคนครับวันนั้นไปนะแต่ปกติไปกันสี่คนนะ บางทีเนี่ยการเดินเครื่องนะพี่ ไปหลายคนเนี่ยไม่เจอนะเวลาหายไปคนหนึ่งเหมือนดวงนะพี่ พอหายไปคนหนึ่งเจอของนะครับแต่วันนั้นผมไปเนี่ยผมไปตั้งแต่ตีห้าเลยนะ ผมไปเดินริมแม่น้ำเก่านะครับต้องบอกก่อนว่า เป็นริมแม่น้ำเก่าเลยนะครับแม่น้ำจังหวัดพิจิตรเก่านะ เดินอยู่นะครับ แล้วก็ เดินเป็นวันนะพี่ เหมือนจะมีอะไรขัดนะครับผมบอกแล้วนะครับว่า ผมเดินอยู่ริมแม่น้ำนะพี่ ก็เดินทั้งวันนะครับ ไม่เจออะไรเลยครับ ก็ ถึงสามสี่โมงเย็นนะพี่ ผมจะเล่าดีไหม <laughs> พี่พี่ฟังเสียงอะไรดูนะ มันเป็นเรื่องแปลกจริงนะพี่ ผมจะฝืนเล่าไปนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทนะพี่เป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะ ครับ ผมจะฝืนเล่าไปนะพี่เดี๋ยว ถ้ามีอีกรอบหนึ่งผมอาจจะหยุดเลยนะ <laughs> ก็คือว่า รายการนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับ ไม่ได้แกะเอาจากก่อนแล้วห่วงแข็งมากนะพี่ วันนั้นผมไปเดินนะตั้งแต่เช้าตีตีห้านะครับหกโมงตีห้าเนี่ยเดินจนถึงเย็นนะครับเชื่อไหมห่อข้าวไปกินกันนะพี่ ในป่านะครับข้างริมแม่น้ำเก่านะ แล้วก็ตรงนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นวัดร้างด้วยนะครับ ละแวกนั้นนะวัดวัดนี่ เป็นวัดร้างเก่ามีสร้างอิฐนะครับ อยู่เลยเต็มเลยนะครับรายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทนะพี่ เป็นของเก่าเลยครับสี่ร้อยบาทครับผม เป็นวัดร้างเก่านะครับแล้วก็ผมเดินทั้งวันนะพี่จนสามโมงสี่โมงเย็นนะไม่เจอ ไม่เจออะไรนะครับ แล้วผมก็เดินไปริมแม่น้ำเลยนะ ริมไปเรื่อยๆนะครับ จน ผมไปแกว่งนะ เสียงเครื่องนี้ร้องวิววิวเลยนะพี่แบบว่าเพื่อนผมนี่กระโดดเลยนะเชื่อไหม รู้เลยว่าแบบนี้คือเสียงสำริดนะครับ เสียงสำริดนะครับ ขุดไปนะพี่เชื่อไหมขุดไปถึงเอวเลยนะเครื่อง อี พี น็อก แปดร้อยนะพี่ต้องบอกก่อนนะ ขุดถึงเอวเลยครับ รายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทนะพี่เป็นสมเด็จเก่านะครับ อ่าขุดไปถึงเอวครับปรากฏว่าไปเจอหัวจุกเหมือนเต้าปูนนะพี่แต่ใหญ่มากเลยนะ อันเนี้ย เท่ากำปั้นมือเลยนะพี่ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อันเท่ากำปั้นมือเลยครับ แล้วก็ผมขุดต่อไปนะครับค่อยๆขุดไปนะครับ ปรากฏว่าเป็นเป็นโถพี่ เป็นโถนี่ใบใหญ่เลยนะใบนี้สักประมาณสิบสี่นิ้วนะครับ เป็นโถเหมือน แล้วปิดแน่นมากครับด้านในเนี่ยผมยังไม่ทราบว่ามีอะไรนะครับ คือตอนนั้นน่ะคือความที่ตื่นเต้นนะครับ ผมนี่แล้วเชื่อไหมฝนตกเนี่ยฝนตกเฉยนะครับอากาศร้อนๆเนี่ยฝนตกแบบ เหมือนฝนลงแบบหนักเลยครับ แล้ววันนั้นเชื่อไหมพี่ผมได้เนี่ยทั้งหมดห้า ห้าหลุมนะครับหลุมแรกเนี่ยเป็น เป็นสำริดนะ อยู่ติดริมแม่น้ำเลยนะครับ รายการนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ หลุมแรกเนี่ยโถสำริดขุดไปนะครับ แล้วก็เอาโถขึ้นมานะครับ แล้วผมก็กลบดินให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับริมแม่น้ำเก่าๆนะครับ ในป่านะครับแล้วก็ พอหลุมต่อไปนะครับไปเจอ พวกมีด ของนักรบอะพี่ เป็นมีดโบราณนะครับ มีดเก่าผมเห็นแล้วขนลุกเลยครับมีดแล้วก็มีพวกเคียวเกี่ยวข้าวนะพี่ พวกเคียวเกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ พวกเสียมพวกจอบนะครับ เป็นพวกซิวพวกอะไรนะพี่ ก็เจอนะครับ ขณะที่ผมเล่านี่ขนยังลุกอยู่เลยอยู่เลยนะพี่รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่เหมือนเนื้อเงินเลยนะพระนะ ก็เจอ อ่าพวก อันนี้ไปเขาเรียกว่าหลุมเหล็กนะตามภาษานักเซียนนักขุดนักขุดนะครับ หลุมเหล็กหลุมสำริดนะครับหลุมแรกนี่เป็นสำริดนะ องค์นี้นะเป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆนะพี่มีตุ่มอะไรแบบนี้นะผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ เซียนถ้าเป็นพวกเซียน เขาเรียกว่าหลุมเหล็กหลุมสำริดนะหลุมเหล็กนี่เหล็กโคตรเยอะเลยนะพี่ น้ำหนักประมาณสักสามสิบกิโลนะผมก็ขึ้นมานะพวกมีดาบพวกอะไรนะครับ เป็นของเก่าของดีเลยนะครับ ที่ได้มานะครับ แล้วก็ฝนนี่ตกไม่หยุดเลยนะพี่เชื่อไหม แต่ไม่มีเสียงฟ้าร้องนะครับ ฝนตกไม่หยุดเลยนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะพี่หลวงพ่อเงินนะครับกีตาร์นะ แล้วก็หลุมต่อไปนะครับ เพื่อนผมแกว่งนะครับ บอกว่าเดี๋ยวแกว่งให้ดูนะครับ คือหลุมต่อไปผมไปเจอนะครับ เสียงดังฟิวฟิวเหมือนอันแรกเลยนะพี่ พี่เชื่อไหมเป็นฝาชีสำริด ฝาชีสำริดนะพี่อันยังใหญ่เลยนะ ในฝาชีนั้นนะพี่รู้ไหมว่ามีอะไรครับ ในฝาชีมีถ้วยจานนะเป็น เป็นถ้วยเก่าๆเลยนะ เป็นถ้วยจานลายครามสังโลกที่ผมเคยเอาลงนะพี่ ครับเป็นถ้วยเก่าๆเลยครับแล้วก็มีหลายใบมีปีเสียจีนคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นราชวงศ์น่าจะเป็นราชวงศ์หมิงหรือ เป็นอยุธยาตอนต้นหรือตอนปลายผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีโถใส่ข้าวด้วยนะพี่ มีโถใส่ข้าวนะเป็นกระเบื้องเคลือบนะเฉพาะจานถ้วยอย่างเดียวเนี่ยสามสิบกว่าใบนะครับที่ผมได้มานะ เป็นเรื่องเล่าสนุกๆเลยนะครับพี่ แล้วก็ หลุมนั้นนะครับขุดกันนะครับ ขุดกันไม่ไหวแล้วเอาขึ้นกันไม่ไหวแล้วค่อยๆเอาขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็เดินต่อไปนะครับ ไปเจออีกหลุมหนึ่งครับอีกหลุมหนึ่งเป็นหลุมแหวนครับผม เป็นหลุมแหวนครับมีแหวนอยู่ทั้งหมดหกวงครับแต่เป็นแหวนสำริดนะพี่แล้วมีกระตุดเงินดอกหนึ่งครับ เสียงจิ้งจกร้องไม่ไหวแล้วนะครับ กระตุดเงินดอกหนึ่งนะครับ แล้วมีจานด้วยนะครับน่าจะเป็นกระตุดของ เก่าๆเลยนะครับ ในการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นของเก่าของดีสนิมแดงนะครับ พระท่ากระดานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปเจอปิ่นปักผมนะพี่โอ้โหพี่เอ้ย แต่ละชิ้นแต่ละอย่างนะครับที่ผมเจอนะทั้งหมดมันห้าหลุมนะครับหลุมสำริด แล้วก็ไปเจอหลุมเต้าปูนนะพี่ วันนั้นเชื่อไหมพี่โอ้โหผมแบกของกลับกันไม่ไหวนะครับ แบกของกลับกันไม่ไหวนะครับบอกเลยนะครับ เป็น สุดยอดจริงๆที่ผมเจอนะครับ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ของดีของเก่านะครับ ตั้งแต่ผมอัดคลิปมาไม่เคยมีจิ้งจกร้องเยอะขนาดนี้นะพี่ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาตีสี่นะครับ เสียงสักครู่นี้เป็น เสียงข้างบ้านนะครับเขาออกไปซื้อกับข้าวนะครับ รายการต่อไปนี่เป็นของเก่านะครับ ผมไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะผมขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่ เก่าเดิมเลยครับผม ต้องบอกก่อนว่าในอดีตนะครับ คนโบราณโบราณนะครับเขาต้องฝังของไว้เขาไม่มีธนาคารนะครับ เวลาข้าศึกมาผมคาดว่าน่าจะฝังหนีนะครับ รายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่เป็นพิมพ์ขี้ตาเก่าๆเลยครับ เขาเรียกฝังหนีข้าศึกนะครับแล้วไม่ได้กลับมาเอานะ แล้วพี่เชื่อไหมว่าหลุมเงินกับหลุมทองนี่ยังมีอยู่นะครับ แถวนั้นนะแต่ว่าวาสนาผมเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ริมแม่น้ำเก่านะครับ ยังไม่ได้ของครับ หกร้อยบาทนะครับรายการนี้นะพี่ ของอย่างนี้อยู่ที่วาสนาและอยู่ที่ดวงนะครับ นี่ครับ ในอดีตยันปัจจุบันนะผมบอกก่อนเลยว่าจังหวัดพิจิตรเนี่ยเป็นเมืองเก่าเมืองเมืองหนึ่งเลยนะครับ ผมจะเอาอะไรพี่ได้รับชมอีกนะ เป็นสุโขทัยแล้วกันนะครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทนะพี่แล้วผมจะปิดคลิปแล้วนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงตี ตีห้ากว่าๆนะครับนักดนตรีเตรียมพร้อมไปดนตรีแล้วนะครับมารวมกันที่บ้านแล้วนะครับผมต้องขอจบไลฟ์ก่อนนะพี่ อี พี หน้าผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ครับ ครับผม อี พี นี้จบลงครับพี่ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับพี่แล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับผม ศูนย์หกสองครับห้าสี่ห้าหกห้าหกสี่ครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ครับผม ธนาคารออมสินนะครับผม ครับวันนี้ผมจบไลฟ์ไวนิดนึงครับผมต้องไปงานดนตรีนะครับพี่ ครับสวัสดีครับฝากกด ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่กดติดตามไว้นะครับผมจะพยายามนำคลิปใหม่ๆลงมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับผมสวัสดีครับ